อภิชาติ
ดูแลไอ้ที่เดินไปนะไปอยู่
อภิชาติ เออ เจ้าบ่มี อภิชาติ อภิชาติ พวกซุ่ม
ก็อยู่ตัวผมบ่ค่อยมี ผมบ่ง่ายเลย
ว่า พวกอภิชาติเจอแล้ว พวกไอ้พี่บ่ยอมอยู่แล้ว แต่นำคดี เพราะเขาโยน ปปช. เขาโยนมานี่นะ โยนมาวารินที่สอบนี่ก็เลยตามมื้อนี้ ตามมื้อนี้เป็นได้ก็ติ เอาถึงที่สุดแหละ เพราะว่าเฮายอมกันบ่ได้แล้ว เพราะว่าพี่บ่ผิด พี่ก็จอดจังซี่ มันก็หาว่าพี่จอดเกะกะทาง บาดนี้บังเอิญพี่เป็นคน เว้าง่ายๆ ละโง่ โง่ แต่ว่าเฮาฉลาดได้จักหน่อยหนึ่ง เฮาก็ถ่ายรูปเฮาไว้ลักษณะอันนี้ มันสิมาฟ้องหยังเฮาบัดนี้ นี่รถเฮาจอดจังซี่ครับ จอดไล่ทางครับ ห่างจากมาอยู่ประมาณ 80 เมตรได้ครับ ครับ 80 เมตรนะ ให้ตามหน้าที่ ครับ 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 เออ อัน ไป เขาเจ้าให้ไปขึ้นไปอยู่ทางศาลเหนือ อยู่หั่น บาดนี้บังเอิญมามีธุระมาทางนี้ก็เลยมา เฮาก็มาตามคดีนี่ละ ตามคดี
น้อย ผมก็ตั้งไว้แล้วชั่วโมงครึ่ง
ว่า เออ ครับ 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 เอาตามหน้าที่เฮา ไปมันละ นายสั่งเฮาก็เฮ็ดตามนายเด้อ บ่เป็นหยัง ครับ ครับ ว่า สว่างบ่ได้ตั้ง มาแต่พุ้นละ ว่า โอ้ ครับ เป็นด่านวารินชำราบครับ ด่านวารินชำราบครับ แต่ว่าเป็น ครับ เป็นคนละชุด บ่แม่นชุดของอภิชาติดอก คนละชุด
บ่แม่นของเพิ่นดอก
ครับ อภิชาตินี่ อภิชาตินี่หนาวอยู่ดอก
หนาว หนาว หนาว
หนาว รับรองว่าหนาวชุดนี่ เพราะว่าพี่เล่นอยู่แล้ว เพราะว่า เล่าว่า อ้ายหมู แต่ว่าเฮามาลงที่เฮาบ่แม่นว่าเฮาอยู่ผู้เดียว เฮามีทีม ครับ กะตั้งด่านตามนายสั่งว่าซั่น ร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์ ประมลครับ ว่าจั่งซั้นครับเนาะ เฮาก็บ่ได้เข้าไปทางในดอก ครับ อันนี้ก็ จุดตรวจ ร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์นะครับ ด่านวารินชำราบเด้อครับเด้อพี่น้อง เอา กดไลค์กดแชร์ไป บ่มีหยังเพิ่นก็อาจจะตรวจ เฮาก็เฮ็ดไปตามหน้าที่ หน้าที่เฮา หน้าที่เพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดไปเนาะครับ หน้าที่เฮาดูแล เฮาก็ดูแลไปตามเนี่ย รถติดยาวอนุญาตปล่อยรถได้เด้อครับเด้อ ติดยาวเหยียดเลยครับ นี่คือรถติดยาวเหยียดครับโอ้ครับ ติดยาวเหยียดเลย เนาะครับเห็นบ่ครับติดยาวเหยียดเลย ครับเป็นดาด ปล่อยบ่ พอปล่อยก็ปล่อยไปเด้อครับเด้อก็เหลือตนศาสตร์ประชาชนเนี่ย เนาะ ครับมันมีกล้องอยู่ครับ กล้องมีแบตเตอรี่นำครับ กล้องนี่ครับแบตเตอรี่เฮาก็มีครับ แบตเตอรี่กล้องนี่ครับกล้องเพิ่นก็มีเพิ่นก็เฮ็ดน่าจะถูกต้องเนาะ <coughs> กล้องมีแบตเตอรี่มีครับบ่ว่ามีบ่มีแบตเตอรี่ครับนี่แบตเตอรี่มีระบบไฟครับ
เบอร์โทร นั่น
ลางหม่องนี่บ่มีแบตเตอรี่ครับมีแต่กล้อง ว่ามันเป็นแต่มีปลาเท่านี้ ครับเพิ่นตรวจภาษีครับตรวจภาษีก็บ่ได้ตรวจมั่วตรวจหยังดอกเพิ่นสิเบิ่งแต่ภาษีตามนายสั่งเนาะพวกพรบนั่นแหละ ครับอันเรื่องเงินเพิ่นก็บ่ได้ไปก้าวก่ายดอก เพิ่นก็สิเบิ่งภาษีเบิ่งใบขับขี่เบิ่งต่อภาษีถูกต้องบ่ประมาณนี้แหละผมเบิ่งแล้ว เพิ่นเบิ่งแล้วก็บ่มีอิหยังครับเป็นจราจรสภ.วารินชำราบเฮา ก็คือจังซี่คือถูกต้องแล้วครับ แต่อย่างน้อยเพิ่นก็เลิกดอกเพิ่นก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง ว่าซั่นครับ ตามที่ สอบถามเบิ่ง เป็นตรวจพรบ เป็นภาษีพรบอย่างอื่นเพิ่นก็บ่ไปก้าวก่ายดอก นี่คือชุดที่ดีครับชุดที่บ่ดีเฮาก็เรียนตามนั่น ครับนี่ตามพรบตามนายสั่งคือกันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ครับ นี่คือ ก็บ่ว่าน้องดอกเอ้าเดี๋ยวสิว่าลามปามไป ครับผู้ดีเพิ่นก็เฮาก็นับถือเนาะครับ ครับ อ่ะ
เห็นบอกเข้าหน้ามาให้
โอ้ โอ้บ่ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับ
สีเขียวเหนียวซับ
โอ้
ไม่
ครับ
เอานั่งเลย
เออ ครับเพิ่นก็มีอัน ร้อยตำรวจเอกเนาะเพิ่นควบคุมอยู่ครับบ่มีนั่นดอกเพิ่นดูแลอยู่ครับแต่ว่าเป็นตรวจพรบครับบ่ได้ตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวดอก
เมื่อกี้บอกกับทีมงานผมบอกกับทีมงานไปแล้ววันนี้ก็รถหายที่สัสมิงมอเตอร์ไซค์
บ่ครับ
เมื่อกี้ก็ตรวจสอบอยู่
โอ้โอ้โอ้
แล้วก็2 วันที่แล้วก็น้องยิ่งเกต
โอ้โอ้ครับครับครับเอาตามนั่นแหละครับตามนั้นเนาะคันเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้เขามาแจ้งเฮาต้องปฏิบัติ
ตอนนี้โจรกลับมาแล้ว
ครับครับพี่มาตามเรื่องพี่วรินทร์ของ อภิชาติ ที่เรียนงานที่ มันก็ต้องเล่นมันก็ตามเนาะไผมันน่ะเนาะมัดไผมัดมัน
ไปให้เบิ่งให้สบายใจประชาชนมาซอยกัน
ครับครับครับ
เขาป้องกันได้100%
ครับแม่นครับ
ดีใจบ่สงกรานต์บ่มีเหตุเลย
เออครับ
บ่มีเหตุบ่มีเหตุเลย
ครับ ครับ
แล้วก็สายปราบครับบ่มีตีกัน
ครับครับนี่ครับเพิ่นไอ้ตรวจพรบใบขับขี่ครับ
บ่ได้มีแล้วก็ออกใบสั่งไป
ครับครับโอ้ครับครับถูกต้องอยู่เนาะครับนี่ผมเบิ่งก็ถูกต้องแล้วล่ะเพราะว่าเฮาบ่มีแต่กล้องแต่ว่าเฮามีฮอดหม้อแบตเตอรี่
กล้องมันเริ่มเสียแล้วครับกล้องหลังปี
อ๋อครับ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 
กล้องน้ำยามันก็เสื่อมสภาพ
อ๋อครับครับ ครับครับครับอ่ะก็ขอยุติการไลฟ์สดส่ำนี้เนาะครับเนาะขออนุญาตจบไลฟ์สดครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านเด้อครับก็ขอแม่มที่ดีๆเด้อครับเพราะว่ามัน
ให้กำลังใจแน่
ครับก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้เพิ่นดีเฮาอย่าไปเหมารวมครับผู้บ่ดีเฮาก็บ่นับถือนะถ้าผู้ดี
ไปเบิ่งที่ยามเหงื่อออกเมื่อยบ่สั่งถามไปแน่
ครับ ครับนั่นเห็นว่ายกโป้เลย
ใช่ถูกต้อง
ผู้ดีเฮาสรรเสริญเฮาอย่าไปเหมารวม
ครับครับครับ
ครับผู้บ่ดีเฮาโอ้ยมันนายพลนายพันก็สร้างเฮาอย่าไปเงืดครับบ่ได้ไปสนใจตรงนั้นครับเพราะว่าทุกคนต้องอยู่ใต้กฎหมายตัวเดียวกันครับนี่ประชาชนผิดเพิ่นก็บ่ได้จับเพิ่นก็ออกใบสั่งให้เจ้าก็ไปเสียเอา
มากินน้ำมากินน้ำ
ครับครับผมขอยุติการทำนี้จากศักดิ์อภิชัยวิวอินนักรบด่านเถื่อนอุบลครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ